เดียวแบบฟังไทยลำบังไทยอีสานไทยปนกันใจไทยสั่นแล้วก็เจอนวลนานตาต่างลางเลียงลางนอเดินพูดไทยแล้วก็เงินยังมองมองอะสองก็จอกมองตาพายาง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 อยู่ข้างน้ำเดียวล้อไปสองเขาได้บ่ายลองพอมาแล้วขอมาแก้มสนใจน้ำบาดขอเป็นบาทมามวนสวงน้ำพอหรือทั้งกระดอหลานเจ้าพ่อ น้องเอ้ยหัวใจไอ้นี่อยู่เป็นทุกมุงคือจังอาไอ้นับเบอร์แห่งคิดไปหลายคนพ่อหัวใจแนวบ้านอยู่ไกลหน้าเขากับหน้าเกลือยับใจหน้าเขากับหน้าเกลือยับใจผสมกับใจของอายแม่พอ
ร้องสดครั้งแรกเลยนะคะ
คุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ
วอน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 รับน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีจากลูกที่จากกันขอให้อุปสรรคจากกันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ลองหัวละพาดมาตับต่อที่มองน้ำอายอยู่ไอ้สาวคนสวยไปอีสานบ้านอายไม่สองแต่อีนางถึงเสียงทางจะไกลกันจะเยินบอกไกลเกินก็ดีใจไม่มันกับอีสานอายที่คืนมาใหม่ปลูกพักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่กองนะคนโอ้ก็โดนสิงอมาหาน้อง มาหาน้องเออเออเออ
นี่คือผลงานเพลงใหม่ล่าสุด นำเสนอผ่านช่องทาง YouTube ฝากพี่ฝากน้องไปรับฟังรับชมให้ในเด้อ
เสียงกรี๊ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย มาสื่นใจแต่ว่าเอาแนะนำตัวกันลูก
สวัสดีครับน้องซีแกมโตเกียวมิวสิกครับ
เจ้าของผลงานเพลง
พบรักที่แม่กลองครับ
ปากลาอายุจักปีลูกตอบไปพี่น้องฟังว่ามันแมนอีหลีบอสิบสองปีอีหลีติลูก
สิบสองปีครับเรียนอยู่ชั้นป หก ครับโรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีราชรังสฤษฎิ์ครับ
จากจังหวัดขอนแก่น จะไม่เป็นตาสร้างเนาะเป็นตาขั้นเขียวให้ เกิดหมู่บ้านนี่ไทยจังล่ำเป็น
พี่น้องว่าคือผู้ใดพี่น้องว่าคือผู้ใด
คือไผพี่น้อง
คือเบิดสุยางเขาว่าคือหอทายืนพนา
มันไปสี่ไว้ตาเถิงล่ะ
นั่นล่ะ มันคือกันหลายมาเลยต่ำมาหากันพี่น้อง
มาลูกมาให้แม่เพิ่นบายซะกันแม่มันตัวจริงป่ะนี่ เดี๋ยวได้เอาพอดซิบให้ลูกกัน
เอาให้คุณครูสวัสดีพี่สวัสดีน้องจักหน่อยแน่
ซิบไหลเดี๋ยวอันบักกระดอมันสิออกได้ลูก อ่าสวัสดีสวัสดี เอฟ ซีงามๆสวยๆรอๆลูกไปมาบาดเนี่ย
สวัสดีครับ
มาป้องมาหยุมเอามาหยุมเอาน้องเด้อเพิ่นสิดึง เอาน้อง คนนี้ก็ล่าสุดเลยนะคะจากค่ายโตเกียวมิวสิกเอาแนะนำตัวสักวันมาเนี่ยผู้นี้
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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  พอทันเบาพอทันเบา
มันมันหมดก่อนหีแล้วบ่
จะเป็นหนีเขี้ยวอีกอะไร เอาแนะนำตัวสักวันได้พอท่านบอกอย่างอยู่
ครับ สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ